เอาละค่ะกลับมาสู่ช่วงที่สองของรายการนะคะซึ่งช่วงนี้ค่ะพลอยก็พาท่านผู้ชมนะคะมาอยู่ที่กองบัญชาการนาวิกโยธินนะคะที่อำเภอสัตหีบค่ะซึ่งที่นี่เนี่ยมีโครงการดีๆค่ะที่จะนำมาฝากกันนะคะนั่นก็คือโครงการอาชาบำบัดนั่นเองค่ะเป็นโครงการที่เขาใช้ม้าเนี่ยนะคะแล้วก็มาช่วยเนี่ยพัฒนาน้องๆที่เป็นออทิสติกเนี่ยให้มีทักษะเนี่ยดีขึ้นนะคะแต่ว่าม้าเนี่ยจะช่วยยังไงนะคะแล้วเขาจะมีวิธีการแบบไหนเนี่ยเดี๋ยวเราต้องตามไปดูกันค่ะ ค่ะสำหรับคนที่จะมาให้คำตอบกับเราในวันนี้นะคะก็คือเรือโทวันชัยสร้อยจิตค่ะซึ่งเป็นผู้ดูแลโครงการอาชาบำบัดนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ
ก่อนอื่นเนี่ยพลอยขอถามถึงที่มาที่ไปของโครงการอาชาบำบัดก่อนได้ไหมคะว่าว่าเป็นมาแบบไหนค่ะ
ครับผมที่มาก็คือเอ่อเมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ครับ นาวโทเลิงราช
ค่ะ
ซึ่งขณะนั้นท่านเป็นผู้บังคับกองพัน
อ
นะครับในปีนั้นท่านมี
ื ม
แนวความคิดว่าจะ ก่อสร้างในเรื่องของโครงการอาชาบำบัด ท่านก็เลยจัดกำลังพลของเรา
อืม ค่ะ
นะครับมีข้าราชการและก็ทหารไปอบรมที่ กรมการสัตว์ทหารบก ซึ่งตรงนั้นก็จะมีบุคลากร ซึ่งมีความรู้ความสามารถ ในด้านนี้นะครับทำการ อบรมให้พวกเรา นะครับ
อ๋อเขามีการรักษาเด็กแบบนี้อยู่แล้วหรือเปล่า
โดย ใช่ครับที่กรมการสัตว์ที่นครปฐมนะครับ
ค่ะ
ครับ เขามีเขาเขาเป็นต้นแบบเลยครับเป็นต้นแบบเราก็เลยไป
อ๋อ อ๋อค่ะ
ขอความกรุณาจากเจ้ากรมการสัตว์
ไปเรียนจากเขามา
ครับไปไปไปอบรมเขาจากเข้ามาเสร็จแล้วก็มานำมาพัฒนา
อืม
ที่นี่นะครับเสร็จแล้ว เมื่อทำไปได้สักพักหนึ่งชมรมภริยา นาวิกโยธิน
ค่ะ
สมาคมภริยาทหารเรือนะครับก็เล็งเห็นความสำคัญในการช่วยเหลือเด็กเพื่อให้เด็ก
อืม
เหล่านี้สามารถเข้าอยู่ในสังคมได้แบบปกติ
ค่ะแล้วสำหรับโครงการนี้ล่ะคะเด็กเอ่อออทิสติกทุกคนคือเปิดรับสำหรับเด็กออทิสติกทั่วไปสามารถที่จะเข้าร่วมโครงการได้
ครับ เด็กออทิสติกทุกคนนะครับสามารถที่จะเข้ามาใช้สถานที่ที่นี้ได้
ค่ะ
เสร็จแล้วเราก็ประกอบด้วยในเรื่องของการสอนการขี่ม้าให้กับ เด็กเยาวชนด้วยครับ
ค่ะแล้วพอเด็กเด็กเด็กๆมาถึงเนี่ยนะคะเห็นคุณครูบอกว่าอาจจะต้องมีการที่คุณครูอาจจะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับเด็กก่อนด้วยลักษณะเพราะว่าลักษณะของเด็กแต่ละคนที่มาเนี่ยไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ
ครับครับ ไม่เหมือนกันครับ
ค่ะ
คือจริงๆแล้วพวกเราก็ได้เรียนเชิญ ผู้ที่มีความชำนาญหรือว่า
ค่ะ
เป็นแพทย์เป็นหมอนะครับมา ชี้แจงให้เราฟัง นะครับในเรื่องของอาการของเด็กออทิสติกเด็ก สมาธิสั้น นะจะ
คือครูก็ต้องเข้าใจเขาก่อน
ใช่ครับจะเป็นแบบไหนอาการพื้นฐานนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
อาการพื้นฐานว่าเด็กคนนี้จะเป็นหนักเป็นเบาเป็นอะไรแบบนี้ครับแต่จริงๆแล้วเมื่อเด็กเข้ามาบำบัดแล้วเราต้องสังเกตอีกทีหนึ่งว่าเป็นแบบในพัฒนาการเขาด้อยไปทางไหนบ้างอะไรบ้างเราต้องศึกษาจากผู้ปกครอง
อืม
หนึ่งจากการสังเกตด้วยตัวเองด้วยนะครับเพื่อที่จะให้รู้ว่าธรรมชาติของเขาเนี่ยเขาชอบอะไรอะไรก่อนผู้ฝึกจะต้องศึกษาศึกษาเด็กด้วยว่าเด็กมีภูมิหลังมาเป็นอย่างไร
ค่ะ เป็นแบบไหนนะคะเราจะได้หมายถึงว่าเข้ากับเขาหรือปรับปรับโปรแกรมเข้ากับเขาได้ใช่ไหมแล้วคุณครูแน่นอนต้องถูกฝึกมาแล้วนะคะอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือเรื่องของม้านั่นเอง
ครับ ใช่ ใช่ครับ ครับ
ที่นี่พอเห็นใช้ม้าตัวจะเล็กๆหน่อยใช่ไหมคะเห็นคุณครูบอกว่าเป็นม้าพันธุ์ไทย
ตัวเล็ก ครับ ครับเป็นม้าพันธุ์ไทย
ค่ะ แล้วเราต้องฝึกม้าเขาด้วยไหมคะ
ฝึกด้วยครับคือม้าเนี่ยเป็นองค์ประกอบที่สำคัญมาก
ค่ะ
ครับคือเรา ให้เขาเนี่ยเป็นพระเอกเลยม้า นะครับม้า
อืมเพราะใช้เขาเป็นเครื่องมือเลยแหละใช่ไหมคะ
เป็นเครื่องมือเลย เป็นเป็นอุปกรณ์หลักไปเลยนะครับเพราะว่าม้าของเราเนี่ยส่วนใหญ่แล้วใช้ได้ทั้งม้าเทศม้าไทยม้าแกลบ
ค่ะ
ที่เราใช้ตัวเล็กเพราะว่าสามารถที่จะประคองเด็กได้
อ๋อเพราะเด็กเขาก็จะตัวไม่ใหญ่มาก
ง่ายจับเด็กได้ครับเด็กเขาจะตัวไม่ใหญ่มากแต่หากม้าตัวใหญ่ปุ๊บเนี่ยครู
ค่ะ
จะประคองเด็กจะทำอะไรยาก
ลำบากค่ะ
ลำบากฮะแต่ม้าที่เรา นำมาใช้ในการบำบัดเนี่ย นะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดก็ จะต้องได้รับการฝึกมาเป็นพิเศษม้าจะต้องเชื่องม้าจะต้องนิ่ง
โอ้เพราะอยู่กับเด็กอะเนาะ
ต้องอยู่กับเด็กนิ่งนะครับ
ค่ะ
เหมือนมาอยู่ข้างหลังปล่อยไว้ก็เฉย
ฝึกมานานไหมคะกว่าจะเป็นได้แบบเนี้ย
ครับ ครับก็ใช้เวลาประมาณเดือนหนึ่ง
อีกส่วนประกอบหนึ่งนะคะที่จะขาดไม่ได้เลยแล้วก็เชื่อว่าสำคัญมากด้วยนั่นคือเรื่องของผู้ปกครอง
ครับ
นะคะผู้ปกครองเนี่ยก็มีส่วนสำคัญในเรื่องของการบำบัดนี้ด้วยเหมือนกันใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับคือผู้ปกครองนี่สำคัญที่สุด
ค่ะ
สำคัญที่สุดนะครับเราเป็นเพียงแต่ คนช่วย
ค่ะ
แต่คนที่อยู่กับเด็กทุกวันกันคือผู้ปกครอง
อืมใกล้ชิดที่สุดเลย
ผู้ปกครองจะต้องใกล้ชิดที่สุดจะต้องเข้าใจเขาคือเด็กพิเศษ
อืม
เราเนี่ยเราเนี่ยจะต้องพยายามเข้าใจเขาไม่ใช่ว่าให้เขา
ไม่ใช่ให้เขาเข้าใจเรา
เข้าใจเรา
นะคะ
อ่า
อ๋อค่ะก็ เรียกได้ว่าเป็นความอดทนนะนะคะที่ของคุณพ่อคุณแม่ที่ต้องเสียสละให้กับ
อืม อืม อืม
น้องๆ
ใช่
คุณครูค่ะแล้วสำหรับโครงการนี้ที่น้องๆถ้าเกิดว่าสนใจนะคะที่จะเข้ามาร่วมโครงการนี้เนี่ยมีค่าใช้จ่ายไหมคะ
สำหรับค่าใช้จ่ายแล้วไม่มีครับ
อ๋อไม่ไม่มีค่าใช้จ่าย
ไม่มี ครับผม
นะคะอย่างที่บอกว่ายินดีต้อนรับ
ยินดีครับ
เด็กๆทุกคนนะคะเห็นบางเห็นบอกบางคนมาไกลเลย
มาไกล
นะคะก็ยังข่ยันจะมากัน
แค แค่ค่ารถก็ ค่าใช้จ่ายก็สูงพอพอสมควรแล้ว
เพราะฉะนั้นที่นี้เราก็เลยสนับสนุนแล้วก็อยากจะช่วยเหลือเต็มที่
ครับผม
นะคะเดี๋ยวคุณครูเนี่ยจะมีการสาธิตนะคะการฝึก
ครับ
เด็กๆให้เราได้ดูกันด้วย
ครับผม
นะคะ
โอเคให้รางวัลมาก่อนให้รางวัลมาก่อน
ให้รางวัลมา ปาล์มเก่งมาก อ้าวรักปาล์ม
ค่ะคุณครูค่ะแล้ววิธีการฝึกหรือว่าอาชาบำบัดเนี่ยคุณครูมีวิธีการแบบไหนบ้างคะ
วิธีการฝึกอาชาบำบัดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ในของในส่วนของโครงการที่เรารับผิดชอบอยู่ก็คือจะมีขั้นตอนการฝึกอยู่อยู่ด้วยกันประมาณสามขั้นตอน ขั้นตอนแรกก็คือการอบรมร่างกาย
อืม ค่ะ
อบรมร่างกายเพื่อเอ่อเอ่อให้ร่างกายน้องๆเขาเนี่ยได้มีความพร้อม
อ๋อ
ความพร้อมเตรียมร่างกายคือการวอร์มธรรมดา
warm up
warm up ธรรมดาก่อนก่อนการการเล่นกีฬาก่อนอะไรก็คล้ายๆกัน
ค่ะ อ๋อทุกกีฬาก็จะต้องมีวิธีแบบนี้ค่ะ
ทุกกีฬาจะมีการวอร์มครับต่อไปขั้นขั้นตอนที่สองก็จะเข้าสู่ องค์ประกอบที่สำคัญ
ค่ะ
คืออาชาบำบัดนั่นเอง
ก็คือน้องจะขึ้นไปขี่บนม้าแล้วทีนี้อย่างที่เราเห็นกันอยู่ณตอนนี้
ใช่ครับคือ ใช่ครับคือ
อันนี้คืออยู่ในขั้นตอนที่สอง
ขั้นตอนที่สองแล้วครับก่อนที่จะเข้าขั้นตอนที่สองนะครับ
ค่ะ
ครูเขาจะก็จะพาไปทำความรู้จักกับม้าทำทำความรู้จักกับครู นะครับสัมผัสม้าแสดงความเป็นมิตรกับม้า
อืม ค่ะ อ๋อ
นะครับให้
พอเห็นเนี่ยครูคุณครูแบบพยายามจะ ให้น้องเรียกชื่อม้าอยู่บ่อยๆ
ใช่ใช่ให้
ใช่ไหมคะ
ให้ม้าเนี่ยไอ้ให้น้องนี่เขาเรียกชื่อม้า นะครับเรียกชื่อม้าคุ้นเคยกันเข้าไปลูบเข้าไปคำเข้าไปปลอบประโลมใจนะคือแสดงความมีไมตรีไมไมตรีจิตต่อกันเป็นมิตรกันนะครับ
เหมือนกับให้คุ้นเคยกัน อืม ค่ะ ให้เป็นมิตรกัน อืม
เก่งมาก ไหนก่อนมาให้ครูดูก่อน โอเค ขอน้องกั้นกล้วยเชียร์นะครับ
บอกบอกบอกยังบอกขอขี่หน่อยครับ
ขอขอฉี่นะครับ
โอเค
ให้เขาดมหน่อยให้ดมหน่อยให้ดมหน่อยโอเคไปขึ้นมา
คุณครูสองคนต่อน้องหนึ่งคนถูกไหมคะ
จริงๆแล้วคุณครูนี่จะต้องมีผู้ประกับสองท่านอยู่ทางซ้ายขวาแล้วก็มีคนจูงม้าหนึ่งคนแต่ที่นี่เราเห็นว่าม้าของเราตัวเล็ก
อืม ค่ะ
ม้าตัวเล็ก
อืม
ครูคนหนึ่งก็สามารถที่จะสามารถที่จะควบคุมได้แล้ว
อ๋อ
ได้แล้ว นะครับก็ก็เลย หย่อน
ก็เลยเป็นน้อง
หย่อนลงไป
น้องคนหนึ่งต่อครูสองคน
น้องคนหนึ่งต่อครูสองคนเสร็จแล้วก็จำกัดด้วยครูของเราด้วย
ค่ะ อ๋อ
ครับผม
เสร็จแล้วเราเดินรอบพาน้องเดินรอบๆคอกม้าใช่ไหมคะ
ครับ ครับใช่การเดินรอบๆคอกคอกม้าเนี่ย
ค่ะ
นะครับคือส่วนหนึ่งคือเอ่อเมื่อเด็กขึ้นไปที่หลังม้าแล้วเนี่ย นะครับเด็ก ก็จะพยายามที่จะทรงตัว
ค่ะ
ทรงตัวเพื่อไม่ให้หล่น
ไม่ให้หล่นอืม
ไม่ให้ตก ตรงนี้แหละคือช่วงนี้คือเป็นการพัฒนาของกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อของเด็กกล้ามเนื้อส่วนไหนที่ไม่เคยได้รับการกระตุ้นเลยก็จะ
อย่างส่วนไหนบ้างล่ะคะคุณคุณครู
ได้รับการกระตุ้น เช่นเมื่อเอ่อ เด็กขึ้นไปนั่งหลังม้าปุ๊บ
ค่ะ
ก็จะเกิดอาการเกร็งหมายถึงว่าเกร็งทั้ง
ทั้งขาแขนก็จับแน่นเลย
ขา ทั้งสะโพก แขนจับแน่นนะครับนั่นนะคือเกร็งเกร็งแล้วเกร็งแล้วคือตอนเนี้ยื
ค่ะ อ ม
จังหวะที่ม้าก้าวก้าวเดินหรือวิ่งเหยาะๆเนี่ยก็จะได้รับแรงกระตุ้น กระตุ้นกล้ามเนื้อของน้อง
อืม ส่วนนั้นๆ
นะครับ
พอเห็นบางทีก็เดินไปเดินเดินหยุดหยุดเดินเดินหยุดหยุดเป็นช่วง
ครับ แต่ในอยู่นี่คือครูเขาจะพยายามที่จะสอดแทรกในเรื่องของ หลอกถามให้ให้เด็กเขาพยายามพูดเขาจะ
ๆอ๋อให้เด็กพูดออกมาเยอะๆ
สั่งหยุดบ้างให้หยุดเด็กพูดออกมา
ค่ะ
เด็กพูดมาพูดแล้วแสดงความขอบคุณม้า
อ๋อ
ให้เรียกชื่อม้าบ้างให้อะไรอันนี้คือการฝึกในการ
ค่ะ
สื่อสื่อในเรื่องการพูด
สื่อสาร
Heaven holds a place for those who pray.
อ่านี่ครูอะไร
ครูหนู
นี่ครูอะไรครับ
ครูเจน
นี่น้องอะไร
น้องตาด้วย
ก้านกล้วย
ตานด้วย
ก้านกล้วย
ก้านกล้วย
โอเคเก่งมากตีกัน โอเค
ม้าชื่ออะไรม้าชื่ออะไร
มันนี่
เออ
เด็กบางคนเนี่ยได้รับการขี่ม้าแล้วอะไรมากลับไปบ้านเขาก็สามารถที่พูดได้ดีขึ้นพูดศัพท์ใหม่ๆ
อืม
ได้ เพราะว่าปกติแล้วเด็กเขาจะพูดแต่เดิมๆเดิมๆกลับไปบ้านปุ๊บก็เริ่มเรียกม้าเรียกชื่อม้าแล้วตอนนี้
อืม
ผู้ปกครอง
ค่ะ
เมื่อได้ยินศัพท์ใหม่ๆน้องพูดได้ก็ดีใจ
ดีใจเอ่อพอเสร็จจากนี้แล้วก็
เสร็จนี้แล้วก็จะหยุดเสร็จแล้วก็เข้าขั้นตอนที่สามก็คือ
ก็ หยุด ค่ะ
ขั้นตอนที่ผ่อนคลาย
อืม
ผ่อนคลายร่างกายก็เหมือนเดิม
ก็จริงๆเหมือนเกินการออกกำลังกายทั่วไปนะคะ
ใช่ ใช่ครับใช่
เสร็จแล้วเหมือนคูลดาวน์อย่างเงี้ย
ดาวออกมาครับเพื่อเด็กเพราะว่าเด็กขึ้นหลังม้าเนี่ยจะจะมีอาการเครียดอยู่
ค่ะ อืม
เราจะต้องทำให้จิตใจน้องๆเขาเนี่ย
ให้ให้เขาผ่อนคลายหน่อย
เย็นเย็นลงเย็นลงว่าโอเคเข้าสู่ปกติแล้วนะแบบนี้
ค่ะ
หนึ่ง สอง สาม สาม สี่ ห้า
อ่าทำเองทำเองทำเอง
หก
อ่า
เจ็ด
อยู่กางแขน กางแขนทำไงกางแขนสองข้างเลยสองข้างเลย บิน หนึ่ง สอง เจ็ด แปด เก้า สิบอ่า
อ๋อแล้วเด็กๆเนี่ยต้องมาฝึกกันบ่อยไหมคะคุณครู
ถ้ามาฝึกบ่อยๆก็ยิ่งดีครับเพราะว่าจะได้
คือยิ่งบ่อยยิ่งดีอืม
จะได้พัฒนาขึ้นนะครับบางคนที่
ค่ะ
ที่ผ่านๆมาสามารถที่จะติดทีมชาติเลยก็ได้ใน
โอ้เหรอคะ
ในเรื่องของการขี่ม้าครับ
ค่ะ
ครับ
อืมมายิ่งบ่อย
ครับ ครับจะเป็นขนาด
ครั้งหนึ่งที่มาเนี่ยสักชั่วโมงหนึ่งได้ไหมคะที่ใช้เวลาอยู่กับคุณครู
ใช้เวลาถ้าเป็นเริ่มต้นหมายถึงว่าเริ่มต้นเด็กที่มาใหม่ๆเนี่ยเราจะใช้เวลาเพียงแค่
ค่ะ
จากจากการฝึกง่ายๆไปหายาก
ค่ะ
ใช้เวลาก็ประมาณสักสิบนาที
อื
แต่ถ้าเริ่ม
ม
น้องเขาเริ่มคุ้นเคยกับม้า
กลับมาแล้ว
กับม้าแล้วก็จะเพิ่มเป็นสิบห้าสามสิบ
อืมค่อยๆเพิ่มระยะเวลาไปเรื่อยๆ
เพิ่มไปเรื่อยเพิ่มไปเรื่อยแต่แล้ว การนั่งบนหลังม้า ก็จะเพิ่มเข้าไปอีก ท่าการบริหารเล่นเกมบนหลังม้าเดินในทิศทางต่างๆจนถึงวิ่งเหยาะ
อ๋อหมายถึงว่าตอนมาตอนแรกๆอาจจะแค่
ๆแค่เดินครับเดินก่อน
เดินก่อน พอสักพักหนึ่งอาจจะมีทำเล่นเกมบ้างเริ่มเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆใช่ไหมคะ
อือฮึเริ่มใช่ใช่เพิ่มขึ้นมาเรื่อยเพิ่มทักษะเข้ามาเรื่อยๆ
อ
ครับอาจืจะมีการเดินข้ามเครื่องกีดขวางอะไรพวกนี้
ม โอ้อันนั้นอาจจะแบบต้องเรียนมาสักพักหนึ่งแล้ว
เดินซิกแซกเดิน ครับครับใช่ครับ
ค่ะ
ก็จะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
ครับจน
แล้วสิ่งที่คุณครูคุณครูเห็นล่ะคะว่าน้องๆเนี่ยจากจากที่มาบำบัดแล้วเนี่ยเขามีพัฒนาการที่ดีขึ้นแบบไหนบ้างอะคะ
ครับพัฒนาการเขานะครับที่จากการสอบถามนะครับจากการสังเกต
ค่ะ
จากผู้ปกครองจากครูฝึกนะครับ คือปกติแล้วเขาจะสมาธิสั้น
ค่ะ
แต่แต่นี่เขาเริ่ม
เขาจะเหมือนจะเปลี่ยนจากอันนี้ไปอันนี้ไปอันนี้ไปเรื่อยๆค่ะ
ใช่ใช่เปลี่ยนไปเรื่อยๆแต่นี่เขาเริ่มเริ่มที่จะควบคุมตัวเองได้ควบคุมตัวเองได้นะครับมีสมาธิขึ้น
อ๋อ มีสมาธิกับสิ่งนั้นๆมากขึ้นใช่ไหมคะโครงการนี้อะค่ะที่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 เรากำลังดูอยู่เนี่ยนะคะเอ่อสามารถเปิดสำหรับบุคคลทั่วไปก็สามารถที่จะเข้ามาร่วมกับที่นี่ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ นะครับ เข้าร่วมได้แต่แต่ทีนี้เรามีโครงการ อาชาบำบัดเฉลิมพระเกียรติ
ค่ะ
ซึ่งโดยสมาคมภริยาทหารเรือ ท่าน
อืม
ตั้งเป้าหมายว่าไว้ว่าจะต้องทำให้ได้หนึ่งร้อยแปดคน
โอ
นะครับหนึ่งร้อยแปด้คนเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล
อืมแล้วตอนนี้เรามีกี่คนแล้วคะในโครงการ
ครับ ตอนนี้เรา เด็กที่เข้าโครงการประมาณสี่สิบสองคน
ค่ะ อ๋อ
จบคอร์สไปแล้วอะไรแล้วเนี่ยประมาณสามสิบสองคน
ค่ะ ตอนนี้มี สี่สิบสอง คนแล้วนะคะ ทั้งโครงการเนี่ยครูก็บอกว่าคือเราก็อยากมีจุดหมายว่าอยากจะได้สักร้อยหนึ่งร้อยแปดคน
แปดคน หนึ่งร้อยแปดคน
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับท่านใดที่สนใจเนี่ยก็โทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้
ครับ ได้เลยครับ
ค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณครูปุ๊กมากที่มาให้ความรู้กับพวกเรานะคะขอบคุณค่ะ
ครับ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 
ก็ดีค่ะ คือเขาจะเข้าไปหาคนอื่น แล้วก็พฤติกรรมก้าวร้าวก็ลดลงค่ะ แล้วก็รู้จักพูดคุยค่ะ เป็นพูดเป็นประโยคได้บ้างค่ะ แต่ก่อนนี้จะพูดพูดไม่ค่อยได้ ได้สามสี่คำก็พูดต่อไม่ได้ค่ะ แล้วก็เขาจะพูดสลับคำด้วย อย่าง ขอกินน้ำหน่อยเขาก็จะบอกว่ากินน้ำให้หน่อยอะไรเงี้ยค่ะ เป็นต้นค่ะ แต่เดี๋ยวนี้ก็สั่งข้าวสั่งอะไรกินเองได้
ท่านเป็นคนดีหรือเปล่า ถ้าเป็นคนดีมาที่เบนซ์ทองหล่อ ที่นี่คนดีขี่เบนซ์ไม่ต้องดาวน์คันนี้เก๋งตู้เวียโน่มาใหม่ ตัวเล็กแต่ราคาใหญ่หรูหราสะดวกปลอดภัยตามสไตล์ของรถเบนซ์ เบนซ์วีโต้มาใหม่ คันใหญ่แต่ราคาเล็กแค่ สอง ล้านกว่าบาท มีซันรูฟด้วย สปรินเตอร์ ยี่สิบ ที่นั่ง หลังคาสูง ตัวใหญ่ ราคาเล็ก ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง สี่ แปด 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 ผมอยู่ทุกวันแล้วครับ
เมือง